สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง PETONG STORY ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเกือบปีหรือปีหนึ่งแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็ที่ห่างหายไปนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเรื่องเรียนล้วนๆเลยค่ะ ด้วยความที่งานถาโถมหนักมาก ไม่มีเวลามาทำคลิปก็เลยห่างหายไปแบบว่ายาวมากเลยนะคะ ไม่มีเวลามาตั้งหลัก ซึ่งในตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาอันพอเหมาะสมควรแล้วนะคะ ที่ดิฉันจะกลับมาทำคลิปลงช่องนะคะ และแน่นอนว่าคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้มาบอกประกาศอย่างเดียวว่าเราจะกลับมาแล้วนะคะ อย่างเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องคลิปเก่าๆนะคะ บางอันอาจจะไม่ได้ลงต่อแล้ว อย่างเช่น คลิปที่เรียนออนไลน์ด้วยกันนะคะ ก็มันจะมีอยู่ 5 วันใช่ไหมคะ ที่บอกในคลิปเอาไว้ ก็ลงไปแล้ว 3 วัน แต่ว่าอีก 2 วันจะไม่ได้ลงต่อนะคะ เนื่องจากว่าลบคลิปไปแล้วค่ะ ส่วนเหตุผลนั้นก็คือ ขี้เกียจตัดคลิปเก่าค่ะ อยาก move on แค่นั้นเลย แต่ว่าแบบเดิมๆ อย่างเช่น Cooking Story หรือ Travel Story อาจจะยังมีต่อนะคะ แต่ว่าสไตล์การถ่ายการ Present ใดๆก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ เปตองคนปัจจุบันนะคะ พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เรื่องที่ 2 มาเลยค่ะ ซึ่งเรื่องที่ 2 ที่เปตองจะพูดถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องการตัดต่อนะคะ คือก็ตัดต่อเองเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสไตล์การตัดต่อจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่เวลาผ่านมานานมากแล้ว แล้วก็ประสบการณ์ก็ ถาโถมเข้ามานะคะทำให้สไตล์การตัดต่อเปลี่ยนไป อาจจะเป็นในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนชอบสไตล์แบบเก่าๆนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ ก็ คลิปของใบตองจะลงแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ อันนี้คือขยันสุดลงอาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่ใช่เดือนละครั้งก็เป็นบุญขนาดไหนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะลงทุกๆวันศุกร์นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงก็ ตั้งนาฬิกาไว้เลย ตั้งวันตั้งปฏิทินไว้เลยนะคะ วันศุกร์นะคะ PETONG STORY ลงคลิป แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าหลังจากเปิดเทอมแล้วตารางการลงคลิปอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่การบ้านเยอะงานเยอะก็น่าจะเข้าใจกันดีนะคะ ต่อไปเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องที่ 4 ก็คือคลิปที่เราจะลงหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปนะคะ ก็อาทิตย์นี้ลงคลิปนี้ไปอาทิตย์หน้านะคะ จะมีคลิปใหม่ที่รอลงอยู่นะคะ เป็นคลิปที่ไปเที่ยวเวียดนามนั่นเองค่ะ เป็นเวียดนามเหนือนะคะ ก็รอชมกันได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 4 คลิปด้วยกันนะคะ มี 4 ตอนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปที่ไปเที่ยวอันนี้นะคะ เพราะว่าตั้งใจตัดต่อเป็นอย่างมากนะคะ ใช้เวลาตัดต่อก็ถือว่าค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกๆอย่างก็ ถ่ายเอง ตัดเอง แล้วก็พูดหน้ากล้องเอง คิดบทเอง งานหนักมากแต่ก็เพื่อคนดูที่ รอให้ช่อง PETONG STORY กลับมานะคะ ก็ดีใจมากที่มีหลายๆคอมเมนต์ที่พูดถึงว่าหายไปไหนเมื่อไรจะกลับมาโห ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะหวังว่ายังไม่หายไปไหนนะ มาแล้วกลับมาดูคลิปให้เราด้วย เรื่องที่จะพูดในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นี่แหละนะคะ อย่าลืมดูคลิปเวียดนามด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าตั้งนาฬิกาตั้งปฏิทินเอาไว้เลยนะคะ อาทิตย์หน้า PETONG STORY ลงคลิปเวียดนามตั้งไว้เลย <laughs> เวอร์ไปหรือเปล่า โอเค คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นการต้อนรับการกลับมาของช่อง PETONG STORY นะคะ หวังว่าทุกคนจะติดตามช่องนี้ไปยาวๆนานๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย